สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจ เจ้ออ แอ่ว กินเล่นนะคะ วันนี้ออยู่ที่วัดเจดีย์ วัดใหม่เจดีย์นะคะ หลวงตาบุญชื่น พระเดชพระคุณหลวงตาบุญชื่นนะคะ ท่านได้มาจำวัดที่วัดนี้นะคะ เป็นวัดที่ กำลังก่อสร้างนะคะ ก็สวยสดงดงามนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างก็กำลังก่อสร้างนะคะ ทิวทัศน์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทิวทัศน์ของอำเภอ อำเภอเชียงของนะคะอำเภอเชียงของ อยู่ อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะคะ อยู่ในตำบลเจดีชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อนๆท่านไหนผ่านมาทางนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะดูแล้งหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นฤดู ร้อนนะคะ ก็เลยทำให้ มองแบบ มองไม่ค่อยสดชื่นนะคะ แต่ถ้ามาในช่วงฤดูฝนเนี่ย คงจะสวยสดงดงามเขียวขจีทุกหย่อมหญ้า ดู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 ฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะเห็น เขียวขจีด้วยการทำนาปรังนะคะ ณ ที่บริเวณนี้ก็ไม่ได้มีการทำนาปรังนะคะ ก็เลยเหมือนการ ปล่อยฟางข้าวให้ ให้แห้งเหี่ยวไปเลยนะคะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้คือ น่าจะเป็น พระธาตุห้าพระองค์นะคะ พระธาตุเจดีย์ ห้าพระองค์นะคะที่ที่เห็นนะคะ ข้างบนนับนับลงมานะคะ เราจะอยู่ที่ฐานองค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเราจะไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ หรือว่าขึ้นไปได้ อ๋อไม่แน่ใจอะค่ะ เพราะว่าไม่เห็นมีทางเข้า ไม่เห็นมีทางเข้า ลักษณะ พระพุทธรูป ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ข้างนอกมองจากถนนนะคะ มองจากถนนลงมา ขึ้นมาก็เห็นจะเป็นพระธาตุเด่นเป็นสง่าอยู่ บนดอยนะคะ บนดอยนะคะณจุดแถวนี้นะคะ เป็นบนดอย เราผ่านมาแล้วนะคะ ตัวอำเภอเชียงของจะอยู่ณมุมโน้นนะคะ เชียงของ ตอนนี้เรากำลัง เรากำลังจะเดินทางไปยังอำเภอ อำเภอแม่สายนะคะ จังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะคะ หลวงตาต้องการจะไปที่อำเภอ ไปดูที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ สำหรับบรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็นทุ่งนาตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มีขาย มีการขายที่ดินตรงนี้นะคะ ไร่ละห้าแสนบาทนะคะ ก็ถือว่าแพง แพงอยู่ ไร่ละห้าแสนบาทนะคะ นะคะลักษณะ ลักษณะของ เอ่อ วัดนี้นะคะ จะอยู่บนดอยนะคะ จะอยู่บนดอย อือฮึขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าออถึง หนึ่งหมื่น ซับเมื่อไหร่ ออจะติดตามหลวงตาไปจนถึง ออจะติดตามหลวงตาไปจนถึง อ่าอำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ แสนซับมันไกลเกิน ขอหนึ่งหมื่นซับก่อนนะคะ ยังไงขอขอบคุณ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ ใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการติดตามรับชม